ห่วยพอได้โทรมาเนาะบัดนี้เนาะสวัสดีครับพญาฮิโน่ครับ
สวัสดีค่ะ จากกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ
จากไหนนะครับ
กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ค่ะ
กองสืบสวนพิเศษ ดี เอส ไอ โอ้ยินดีรู้จักครับ
ดิฉันกำลังเรียนสายกับคุณพ่อใหญ่ฮิโน่หรือเปล่าคะ
<laughs> ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ได้นำกำลังเข้าจับกุมนายดำเนินธรรมรัตน์ที่บ้านพักขณะที่ทำการตรวจค้น
ที่ไหนครับ
ที่บ้านพักค่ะ
อ๋อเหรอครับแล้วยังไงครับ
หนึ่งในนั้นจดบัญชีภายใต้ชื่อของคุณค่ะพ่อใหญ่ฮิโน่ใช่ชื่อของคุณไหม
ครับ
คุณได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับนายดำเนินธรรมรัตน์หรือเปล่ารู้จักเขาไหม
ไม่รู้จักเลยครับ
คุณเคยทำธุรกรรมเกี่ยวกับธนาคารกรุงศรีมาก่อนไหมคะไม่ว่าจะเป็นซื้อบ้านซื้อรถบัตรเครดิตบัตรอีออน
ไม่เคยเลยครับ
ถ้าไม่เคยดิฉันว่ามันแปลกนะคุณเคยทำบัตรประชาชนหายไหม
หายดูครับ
คุณได้ไปแจ้งความไว้หรือเปล่า
ก็แจ้งแหล้วเนาะว่าแจ้งมันสิทายไม่ได้บ่
ทางเรากำลังเร่งสืบสวนสอบสวนอยู่ค่ะคุณสะดวกไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษไหมที่ถนนแจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครสามารถเดินทางมาได้ไหมติดธุระอะไรหรือเปล่าภายในวันนี้ก่อนหกโมงนะคะ
ก่อนหกโมงจังได้ผู้หนึงอยู่บึงกาฬพี่มันก็ไปบ่ได้ละเนาะ
ถ้าคุณไม่สามารถเข้ามาได้ดิฉันสามารถช่วยเหลือคุณได้คือการโอนสายภายในให้คุณติดต่อกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ โดยตรงค่ะ
เออซอยเหลือได้มันก็ดีแต่ว่าบ่มีการโอนเงินเด้ เอาแล้วคุณไปเอาเบอร์ผมมาจากไหนนี่ฮะ
จากใต้เมนค่ะเมนที่เผาศพคนตายน่ะ
เอากูตายแล้วบ่ดิ สร้างว่าแท้หากก็ฮู้จักเด้เดี๋ยวนี้ว่าเจ้าของตาย กูสิบ่หลอกเจ้าของซะบ่น้อบัดนี้เนาะกูแฮงย้านผีอยู่ โอ้กูจับได้แล้วบัดนี้กูก็ไปงานศพมึงนั่นล่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลเอาอีกอยู่บ่ ไปไสล่ะบัดนี้คันว่าบ่ได้เงินล่ะวางสายหนีอาดลาดเนาะมึงโง่จังได๋กูก็บ่เชื่อมึงดอกเขาฮู้จักไตมึงเบิดแล้ว